ตัดเลยจ้า หุยเสียงจะหวานไปไหนอะ โน่นี่เขาใช้กระเป๋า North Face ด้วย วันนี้นะคะแค่รีวิว เขียนตัวว่ากางเกงสก๊อตรวม F แล้วเขียน F ไว้เลย กางเกงสก๊อตรวม F อันนี้เป็นรีวิวเสื้อกล้ามนะคะเสื้อกล้ามเมกาชายค่ะ จิงยิงงงยิง <laughs> ป้ายจิงโจ้สีเหลืองนะคะ อุ้ยอุ้ยเบอร์1นะ
เฮ้ยอะ
เฮ้ย Nike big logo แล้วเป็นแบบ อะไรวะมัดย้อมเหรอเนี่ย หุยโคตรเลิศเลยอ่ะขายเท่าไหร่ดีนะ 5,900 ไม่ขายค่ะ 4,900 พอ
ไอ้ยะ
เฮ้ย แค่ทำไมแค่ขายลูกค้าถูกอย่างนี้ไม่เป็นไรค่ะอยากบางทีก็อยากให้เฮ้ยกูดูราคาก่อน กูลืมแป๊บนึงนะพี่แป๊บนึง
โอ้ยดูดิ 1969
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเท่อะ
จริงจริงจริงแล้วก็ทิ้งฉันไป
เซเร็ว
last sale ค่ะ พี่คือช่วงเนี้ย ร้านเหรอคะร้านแคร์อยู่พุทธมณฑลสาย2นะคะเอเวอร์ลาสค่ะแคร์มีแค่ที่เดียวสาขาเดียวเพจเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่มีสาขาอื่นไม่มีสาขา2ไม่มีสาขาอะไรใดทั้งสิ้นนะคะมีแค่เพจเดียวสาขาเดียวกรุงเทพพุทธมณฑลสาย2ไนกี้วิแบรนด์โคตรเยอะเลยว่ะ ขนาดเพิ่งเปิดเนี่ย เอ้า ราคาเสื้อกล้ามยังไม่ได้มาเนี่ย อุ๊ยแป๊บนึงนะทุกคน
อะไรเนี่ยเจ๊ เจ๊นี่นะ
จำราคาผิดเปล่าวะไอ้เหี้ย
ใจเย็นๆเจ๊ อ้าว Wrangler ก็มาเด้อ Wrangler ยังมี Wrangler มาเฉยเลย เท่าไหร่แป๊บนึงนะคุณพี่ทิติมาแป๊บเดียว
4,900 พอช่างมันไม่เป็นไร 4,900 พอค่ะพูดไปแล้วใครรับรีวิวใครส่งฟรีด้วยสวัสดี70กว่าคนนะคะสวยจริงพี่จ๋า มีแค่เท่าไหร่5ลูก
ลูกเอง
5ลูกเองนะคะแค่จะไม่เปิดแล้วนะแค่เปิดแค่ลูกเดียวนะจ๊ะเพราะว่างานน้อยจริงๆพี่แล้วหายากอันนี้เป็นงานเบอร์1นะคะเดี๋ยวแค่ให้น้องน้องนับจำนวนตัวอีกทีนะเพราะว่าเป็นงานใหม่ยังไม่เคยได้มานะคะ อุ้ยเลิศนะ
อะไร
ตัวแรกก็แบบไนกี้อะไรนะ ไนกี้ไอ้นี่แล้วเนาะ
Nike Big Logo
เสื้อกล้ามนะคะอุ้ย มือไม้อ่อนมากเลยช่วงนี้ไปทำอะไรมาวะ
ไม่ค่อยได้นอนนี่แหละ
ไม่ได้นอนเลี้ยงลูกโอ้โห
มีลูกแล้วนะ
ลูกอ่อนนะคะช่วงนี้ อุ้ยลูกกระโดดงับหัวทุกวันเลย อีกูไล่แม่งก็ไม่ไปอ๋อ
มวยไทยมวยไทย เขาชอบใส่กันนะฝรั่ง
ใช่ใช่
มาซื้อจากเมืองไทย ช้าง
โฮเล่ค่ะใครรับรีวิวรับลูกรีวิวได้คุณพี่เดี๋ยวใครส่งฟรีให้เลยกระสอบใหม่ค่าส่งปลายทางนะ
อ้าวดีเซล
ดีเซล บอกแล้วว่าใครที่ติดตามเพจแคร์ไว้นะคะเราก็จะรีวิวสินค้าใหม่ๆให้พี่ๆได้ชมกันแทบทุกวันเนาะทุกวันไหม
ดูดิ ดีเซลด้านหลัง
มีสินค้าใหม่ๆเข้ามารับสเวตเตอร์ hood ดอกไม้หนึ่งกระสอบโอ้ยน่ารักไม่ใช่ลูกค้าทักแชทมาค่ะ งานใหม่ไอเบนซ์มึงกลับด้านไหมเนี่ย นี่มันอย่างนี้ เพราะว่าเราเพิ่งเคยได้มานะคะทีมงานเราก็จะแบบงงๆนิดนึงนะคะทีมงานค่ะเพราะว่าเรา ทีมงานเรา
ข้างหน้าเห็นเรียบๆนะแต่ข้างหลังนางแบบ
สกรีนเพียบนะจ๊ะ
อืม
อะไรอ่ะ วิโฮเล่อีกแล้ว
เฮ้ย เออเฮ้อเลย
F เลยเนี่ยลูกค้าเรา F ราคา 4,900 มี 5 กระสอบรวมรีวิวใครจะรับรีบรับนะคะ
ดัง
พี่นัชนน พี่นัชนนสนใจแนวนี้หรอ Quiksilver มี Quiksilver ด้วย เฮ้ยอันนี้ป้ายแบบเหมือนแบบพวก
อืม
ป้ายสวยมากเลยอะพี่ตัวเนี้ย 4,900 ค่ะขาย 4,900 ลืมนะ บางทีงานมันเยอะมากเราก็ลืมนะว่าเอาแบบ ต้องขายราคาเท่าไหร่อะไรเนาะเพราะว่างานเยอะจริงเนี่ยมีเปื้อนบ้างนะ แต่โดยรวมงานสวยนะคะมีอีกหลายงานมากเลยคุณพี่กี่ตัวเดี๋ยวนับอีกทีค่ะเพิ่งได้มานะ อะไรอะ
แต่น่าจะเยอะเพราะว่า เป็นเสื้อกล้าม หุยหุยหุยอะไรกันใหม่
หุยอะไรวะ หุยอะไรดูดิ
ไม่รู้อะไรหุยไว้ก่อน
โถย ใช่ว่า ว้าเฮอเล่เยอะมากเลยอ่ะทุกคน กระสอบเดี๋ยวแค่นับอีกทีนึง
ไม่รู้จัก
อ๋อแบบ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่สต็อก
วงอะไรอย่างงี้ป่ะ ถ้าเจอฮาเล่มึงไม่กระโดดเลยเหรอไอเบนซ์
ชอบ สายฮาร์เลย์นะ
โอ้โห
น่ารัก
น่ารักทุกคนไนกี้อีกแล้วอ่ะ เยอะแค่ว่าเยอะค่ะ แชทรัวมากตอนเนี้ยเดี๋ยวแค่ขอไปตอบทีเดียวนะ
เฮ้ยสวยสวย
พี่อารมณ์แบบใส่แล้วบินได้นะ
อยากเห็นคนไทยบินได้บ้าง
น้องเนยไหนวะ
น้องเนย
ไม่มีคนชื่อน้องเนยแล้วเนี่ย
มีอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะไม่ลูกค้าทักแชทมา เดี๋ยวเข้าไปส่องก่อน อุ้ย New Balance เดี๋ยวแค่นับจำนวนตัวอีกทีนะคะทุกคน พี่นงรักเดี๋ยวแค่นับจำนวนตัวอีกทีหนึ่ง
น่าจะเกิน200ดูแล้วนะ
250เสื้อยืดอ่ะ
บินละบอง
บิลาบองด้วยนะคะ
ใครที่คิดว่าดูแล้วอยากได้เอฟมาก่อนเลย
ลูกค้าใหม่ก็ทักมาลูกค้าใหม่เยอะ
มี5ลูกเอง
ไออ้วนคิดราคาผิด
ก็เท่ว่ะ
นี่อะไร ไป
ลูกค้า
ทำไม
8,200 ลบ 300 5,000 6,000 7,000 8,400 8,400 ลบ 300
อืม
โอ้ยลูกค้าน่ารัก
อ๋อคิดผิดใช่ไหม
ครับบัลเลอร์เทอร์
โอ้เนี่ยเบอร์นะช่วงนี้เบอร์ อุ้ยไนกี้
น่าโอ้ย
ใหญ่มาก
ไนกี้จะใหญ่ไปไหนเนี่ย
ใหญ่กว่ามืออ่ะคิดดูดินี่มือหรือ
นี่มือหรือคากิวะ
แม่งผีวะ
<laughs> อีอ้วนมือหรือ
มือทุเรศมากเลยวะ คิดซะว่าเมื่อกี้ไม่ใช่มือ
โอ้ยลูกค้าน่ารักมากเลยอ่ะพี่
ทำไมอ่ะกูคิดตังขาดเหรอ
ขาดไป200แล้วลูกค้าก็ทักมาบอกว่าขาด 200 เนี่ยแค่บอกแล้วนะว่า
อ๋อขาดไป 200 ช่วงนี้จะเบลอๆนะ
เพราะว่าเราทำงานเยอะกันจริงๆนะคะ โอ้ยแชทรัวมาก
อุ้ยอะไร
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้โห แค่ไม่ได้โมนะพี่ดูดิคือแชทแค่แบบว่ารัวมากเลยอะอีอ้วนเอาเครื่องแก๊ปโทรเนี่ย
ทำไม
แก๊ปโทรมา
เออ
ลูกค้าไม่รับสายเหรอ
ไปหยิบโทรศัพท์กูมาดิ
ดูดิ
ไปหยิบโทรศัพท์พี่มา ไอเบนไปหยิบโทรศัพท์ให้กูก่อนไป เร็วๆจะโทรหาลูกค้า เดี๋ยวให้พี่เบนไปหยิบก็ได้พี่จำไม่ได้หรอกพี่วางไว้ไหนตอนนี้
เดี๋ยวแค่ต้องนับอีกทีหนึ่งคุณพี่เพราะว่าแค่เพิ่งได้งานใหม่มานะคะ 4,900 ค่ะพี่เพิ่งมีแค่ มีแค่5ลูกรวมลูกรีวิวแล้วลูกรีวิวอ่ะคุณพี่เขา F ไปแล้วนะคะ
อุ้ยดูตัวนี้
โอ้ยน่ารัก น่ารักอ่ะ
อุ้ยนี่บิลบองอีกแล้ว
มีห้าโอ้ย Billabong อีกแล้วจ้าคุณขา
นอน
ชุดนอนเหรอ
ลูกค้าที่พี่ชมนอน
ชุดนอนหมดนะทุกคนตอนนี้ชุดนอนหมดเอ้ยมี exercise pants มาด้วย เลิศ
โทรหาลูกค้าก่อน ลูกค้าแก๊ปโทรหายังคะ อ๋อเรียบร้อยแล้วนะโอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเรียบร้อยรับของแล้ว
อ๋อแล้วแกโทรมาทำไมวะ
แก๊ปโทรผิดอ่ะดิ
เออกดสายทิ้งไปละ
ตาไปเลย
โอ้โหเอาแว่นมาเลยค่ะ ไปหน้าหลังหน้าหลังจัดไป ใช่อะไรมึงเนี่ย อุ้ยนับก่อนนะ เอาละฮะ
นับอยู่
ด้านหน้าค่ะ ด้านหลังโอ้โห เห็นแล้วอยากไปทะเลอ่ะดูดิ ยืดแขนยาวมีจ้ะ ของเขา <laughs> คุณมีทิติมาบอกของเขา เสื้อยืดแขนยาวมีจ้ะเสื้อยืดแขนยาวก็เป็นอีกงานหนึ่งที่แคร์ไม่ได้รีวิวเลยแล้วแคร์ขายตลอดนะคะหมดเพราะว่าของมันหมดเดี๋ยวพรุ่งนี้แคร์จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบอุ๊ยเดี๋ยวก่อน
แต่หมดแล้วไง ไม่ใส่
ลืมเลย ลืมจ้ะ
ลืมอีกแล้วเห็นป้าช่วงนี้ขี้ลืมนะพี่ๆนะ
มาเลยครับ อาดิดาส เลิก
อาดิดาสมาอีกแล้วนะสำหรับใคร โอ้ เลิศเลิศ นี่อะไร ดูไปเรื่อยๆก่อนนะพี่ๆนะ
กระทิงแดง
ไม่คือเสื้อพวกเนี้ยมันไป พวกต่างประเทศอะชอบซื้อใส่
สงสัยแล้วนะ
เวลาไปเดินตอกข้าวสารชอบซื้อ ก็ ตอนเจ๊ไปเรียนที่อเมริกาเรียนไปเดินซื้อให้อ่ะแล้วก็ส่งไปโน่นอ่ะเกือบ20 ตัว เขาไปใส่ที่นู่นเขาใส่ ตอนเขาไปเรียนอเมริกา ฝรั่งเขาชอบนะ ไปเดินต่อข้าวสารนี่ เขาจะใส่กันแบบนี้แหละ สกล้าอเมริกา
โอ้โห ดูตัวนี้ดิเต็มมาเลยครับสติ๊กเกอร์วง
ใช่ใช่
สวยด้วย
ตัวนี้เป็นไม่รู้นะอ่านไม่ออก
วงนะ
ไม่ค่อยรู้เรื่องเสื้อวงเท่าไหร่ต้องยอมรับเลยอ่ะ เผื่อใครไปทำราคาได้นะ
อ้าวนี่ก็วงอีกเลย
วงวะ
ใช่ไหม ถ้าคนเล่นนี่ น่ารู้เลย
ใช่คือเราไม่ค่อยรู้หรอก
ถ้าคนเล่นนี่รู้เลย
ใครอยากได้นะ มีแค่5 ลูก 4,900 นะ 4,900 พอ อยากขายเพราะมันมีน้อยแค่5 ลูกนะ
ใช่อยากให้อ่ะขอลายกระทิงแดงค่ะขอไม่ได้ค่ะสวัสดีค่ะน้องแคร์โอ้ยสวัสดีค่ะพี่หลิวเหรียญ พี่อุตส่าห์เดี๋ยวแค่นับจำนวนอีกทีหนึ่งเด้อเสื้อยืดแขนยาวมาพรุ่งนี้เอเวอร์ลาตัวนี้สวยมากไนกี้อีกแล้ว
เอเวอร์ โอ้ยอยากได้ไนกี้ตัวนี้จัง
ทำไมเลิศจังเลย รับหนึ่งพี่นงรักได้เลยค่ะตอนนี้เหลือ3กระสอบแล้วนะคะใครจะรับทักมามีทั้งหมด5นะ
สวย
รวมรีวิว5กระสอบรวมรีวิวลูกค้า F แล้วนะคะพี่นงรัก F อีก1ลูกนะคะใครจะรับมาเลยเหลือแค่3ลูกสุดท้ายนะคะ
แบทแมน
ว้ายสวยจังเลย นี่วิบวับมาก
โอ้ยตัวนี้น่ารักจัง สีม่วง
ตัวนี้แบบ ใส่แบบว่าเนาะคนหุ่นดีๆเนาะเหมือนไอเบนอะหุ่นดีๆเหมือนไอเบนอะ
มันยื่นๆอะนะ
เพลงไม่มันเลยอะ เพลงเมื่อวานก็มันเลยนะ
เพลงอะไรของพวก เอเวอร์ลาสไงอ้วนไม่รู้จักแบรนด์เอเวอร์ลาสเหรอครับเป็นแบรนด์กีฬานะครับอ้วน เอเวอร์ลาส จะพูดกันเพราะๆนะ
เอเวอร์ลาสเอเวอร์ลาส เอเวอร์ลาส อายอะไรอ่ะเบนไม่ต้องอาย ไม่เคยเบนมันจ้องแต่จะหาว่ามีฮาเล่หรือเปล่าไง มึงดูสงสารนะเลย เกาหัวแบบเกิดอะไรขึ้น
อะไรไม่เคยดู TikTok เหรอเพลงเนี้ยเขาเล่นกันอ่ะ พี่ทำเหมือนทำผิดตรงไหน
ทำไม่เหมือนตรงไหนอะไรพี่มุกไม่เหมือนตรงไหนไหนบอกพี่ดิไหนมุกทำดิ
เนี่ยบิลาบองอีกแล้วนะ
เฮ้ย แบรนด์ก็มีอยู่นะ พี่รับ2ลูกเลยอุ้ยพี่ดิติมาน่ารักตอนนี้เหลือ2ลูกสุดท้ายนะคะ เอเวอร์ลาสค่ะสวยมากอุ้ยไม่สวยขนาดนี้วะ
<laughs>
สวยจัด
อุ้ย อ้าว H&M จ้าก็มากับเขาด้วย
น้องอะไรนะเจนนุ่นโบนะคะ
เอาไหมล่ะกูลบคลิปไปแล้ว อายเขา กลัวโดนแชร์
อะไรไม่เห็นพี่ เจนนุ่นโบ ขำว่าเอาลูกมาเต้นด้วย
ไอเอมอะตลกอะ
ลูกสองคนแล้วก็เขาเป็นอะไรนะเจนนุ่นโบเป็นโบ
ไอเอมเต้นนะ เต้นพุงดึกดึกดึก
พี่มุกเป็นโบโบ
อ่ะเอเวอร์ละ
ค่ะ ขำว่ะแล้วแบบทำหน้าทำตาด้วยนะเว้ย
ตัวนี้สวยนะ
เอเวอร์ลาดอีกแล้ว ราคา 4,900 จ้า ท
เอ็กโคเอ็กี่
สำคัญคืออะไรรู้ป่ะพี่ มี5ลูกรวมรีวิวตอนนี้ลูกค้ารับไป3แล้วนะคะเหลือแค่2ลูกสุดท้าย สงสารลูกค้าที่ดูไลฟ์สดไม่ทันเหมือนกันนะคะบางทีเขาไปขายของนะลูกค้าแค่จะเป็นแบบว่าขายตลาดนัดเนาะ
ขายเวลานี้แหละ
เวลานี้เลยแล้วเขาก็จะดูรีวิวกันไม่ทันแล้วก็แบบเสียใจแค่ก็แบบเสียใจเหมือนกันนะบางทีอยากมีของมาขายให้พี่ๆแหละ
หาได้แค่นี้แหละช่วงเนี้ย
ใครขายมือสองช่วงนี้รู้อยู่นะของหายาก
เหมือนงมเข็มในมหาสมุทร
เฮ้ยทุกคนนะเชก็มาค่ะ เอาไปแปะหลังรถ10 ล้อได้นะตัวนี้
นะเชนะเช ก็จังหวะมันได้นี่หว่า
โดดไปโดดมา ตดใส่หน้าเลย
โดด อะเลทำได้เหมือนพี่ไหม
ฟาด ฟาด อะไรตกเก้าอี้ ลีค่ะลีคูเปอร์ ยังเหลือ2ลูกจ้ะ 4,900
ถูกคอป้อนนมลูกอ้าวบิลาบองอีกแล้ว
โอ้ย Billabong กับอีเอเวอร์ลาสไนกี้เนี่ยคือเยอะมากรับ1ลูกได้ค่ะเหลือ1ลูกสุดท้ายใครจะรับทักมาค่ะ
เนี่ยแบบเนี้ยเยอะ เนี่ยแบบเนี้ยเยอะ
เฮ้ยงานดีพี่
หล่อเอ้ยมันสวยดูดิเห็นปะแล้วด้านหลังเป็นอย่างเงี้ย
5ลูกใช่ปะ
ให้ฝรั่งชอบใส่
ฝรั่งใส่
ใช่ตอนนี้เหลือแค่1ลูกสุดท้ายนะคะใครจะรับมานะใครมี5ลูก 4,900 งานเบอร์1นะคะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียประมาณ 10% ไม่เกินนี้เด้อ
ไอเนี่ยเหรอไอ
บ้านใครบ้านมึง กูช่วยมุกเต้นมาเต้นขาไปเตะโดนอะไรนะ
บอกแล้ว
เตะไม่เท่าไหร่อะไรถ้าตดเนี่ยดิ
พูดชัดเลยครับอะไรพูดชัดเลย
อะไรบอกไอ้เหี้ยชัดเลยอ่ะ โอ๊ย Billabong อีกแล้ว Billabong เยอะมากรับอีกหนึ่งหมดแล้วจ้าหมดแล้ว5ลูกหมดแล้ว
ดูสิ
สิงก็มาครับ
เอามุกเต้นเร็ว ยอ
จังหวะมันได้อะไร ยิ้มอะไร อะไรเกาหัวเลย
โอ้ยขำว่ะ
อะไรอยากจะเต้นได้เหมือนพี่ไหมเดี๋ยวพี่เปิดคอร์สสอนเลย อ้าวมอสซิโม เพลงมันอะไปเปิดเพลงเต้นกับลูกที่บ้านเลยครับ
นี่พิมพ์ว่าเพลงแดนใน TikTok หมดแล้ว
ไอเอ็นคงจะเรียน
ตอนนี้หมดแล้วนะคะ5ลูกได้หมดลงไปแล้วนะพี่ทิติมารับ3ลูก พี่อมตะรับ1ลูกแล้วก็พี่นงรัก1ลูก
อ้าวเบนซ์ เที่ยวมาตะ
ใครวะ
ป่าเพื่อน
อาดิดาจ้าอุ้ย
เลยเบนก็ชื่อนี้ไงก็เลยแกล้งหมด ดู
ยังลูกค้ายังถามได้กี่ตัวอยู่เลยหมดแล้ว ของหมดแล้ว
มันเยอะอยู่แล้ว
ลูกค้าได้กี่ตัวคะไม่ทันแล้วค่ะหมดแล้ว
โอ้ยขำอ่ะ กราบอีกแล้วกราบแทบเท้าอีกแล้วนะจ๊ะ
พี่จริงๆใครซื้อของก็แคร์แบบว่า love ทุกคนนะคะ ขำแบบไม่มีอะไรมากค่ะ
นึกว่าบ้าอีก
แล้วลูกค้าโกดังเราอ่ะคือน่ารักทุกคนนะคะโกดังใครอยู่พุทธมณฑลสาย2มีสาขาเดียวมีเพจเดียวนะคะโกดังผ้าสาย2นะคะ อุ้ยแบบนี้เห็นแบบนี้หลายตัวแล้วค่อนข้างใหม่ด้วย อ่ะมุกแล้วกันเรา อะไรแบบกุมนะกุมขมับอะจริงๆแบทแมน
จังหวะมันได้อะไร
จังหวะมันได้วะ เฮ้ย เอเวอร์ลาดอีกแล้วว่ะ พี่อุตส่าห์หมดแล้ว
ดูนี้ดิ
ต้องถามพี่ทิติมาก่อนว่าจะให้เปล่า
เอวลา พี่ชิติมาน่าจะขาย แบบอันนี้เนี่ยเอเวอร์
เอเวอร์ลาดอีกแล้ว หมดแล้วว่ามี5ลูกหรือ6ลูกอะไร
ห้าไม่ใช่หรอ
พี่เรียนเก่ง
โอ้ยสงสารลูกค้า พี่ทิติมาค่ะเอา3เลยใช่ไหม
เอาเลยพี่บอก
เพราะว่าของสวยๆไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะไม่ให้อุ๊ยอุ๊ย <laughs> ชัดเจนค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอ
พี่เขาดูอยู่ เพราะว่าไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราจะมีของมาเรื่อยๆนะจ๊ะ
ร้อย
ร้อยลูกเหรอหาไม่ได้อะดิ
พี่อมตะค่ะขาสั้น 2,700 ไม่มีนะจ๊ะมี 2,900 จ้ะตอนนี้
ป้าเขียวเล็กไง
อ๋อมีอยู่มีป้ายเขียวเล็กอยู่
7มีอยู่2ลูก
2,700 เหลืออยู่2ลูกค่ะ
เอาทักเลย
ใครเอาทักเลย
ไอ้ขาสั้นนะป้าเขียวขาสั้นนะ
ขาสั้นรวมผ้านะคะ ชายหญิง เนี่ยลูกค้าแบบมาไม่ทันนะ สงสาร
วันหลังพยายามหามาให้
ใช่ค่ะเพราะว่าเราก็ค่อนข้างเลือกบริษัทเนาะเราไม่อยากเอาแบบว่าถูกๆแต่ว่าเสียเยอะไม่เอาค่ะ
แล้วโลนี้
ข้างในเหลือ4ใช่ปะ
โอเคนะ
หมดแล้ว
so ปิดการขาย
so out เดี๋ยวถ้ามีมาใหม่เมื่อไหร่นะคะเดี๋ยวใครจะรีบแจ้งพี่ๆกดติดตามติดดาวไว้เลยนะคะโกดังแคร์อยู่กรุงเทพพุทธมณฑลสาย2มีสาขาเดียวมีเพจเดียวไม่มีสาขาอื่นใดๆทั้งสิ้นนะคะคุณพี่ ของเลิศๆแบบนี้นะจ๊ะดูดิสวยอ่ะ เจอฮาเล่ยังไหวเบน ที่งมนี่แม่งม ว้ายสวยมากพี่โชคดีมากเลยอ่ะ
เปิดเสียงได้ไหม
พี่ทิติมาคือโชคดีมาก
เอาไนกี้ตัว
เฮ้ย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 อย่าเพิ่งโชว์ไนกี้ก่อน ไนกรีไนกรี
เก้นก็มา
โอ้โห
เมากันละคืนนี้
เมาเลยจ้ะ เมาทุกคืน
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะอ้วน
Superdry
เฮ้ย จริงเหรอ
Superdry
ซุปเปอร์ดอยก็มาคนเลิศเลยอ่ะลูกเนี้ย
นะ
แพงนะคะแบรนด์นี้แพงนะคะตอนนี้กำลังนับอยู่ค่ะพี่นงรัก พี่อุตส่าห์บอกแบ่งให้สักลูกนะคะ <laughs> สงสารไม่เป็นไรเดี๋ยวรอก่อนนะคะเดี๋ยวรอแค่แป๊บหนึ่งค่ะไม่นานนะคะทุกคน รักแค่น้อยๆนะแต่รักนานๆนะคะ
แค่จะทำตามสัญญา
ตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน
มาเลย
อะไรนะ
เอาร้องเพลงผิดตรงไหนอ่ะ
มาทุกวันเลยนะไอ้อ้วนตอนนี้มาทุกวันเลยนะ
จอแดนด้วย
โอนาวีค่ะ
จอแดนด้วย
ลูกค้าแคปหน้าจอมาเว้ยรถส่งของคันใหม่เหรอ
อ๋อเมื่อกี้เหรอ
รถตำรวจ
อ๋อไม่ใช่นะคะ
รถส่งของคันใหม่
โอ้ย
จอแดน
ขอตัวนี้ได้ปะ
อุ๊ยคุย
พี่ขอตัวนี้ได้ปะ
ดิสนีย์
พี่ค่ะใครอยากได้ตัวนี้อ่ะพี่อรวรรณไม่ทันค่ะโซเอาหมด5ลูกแล้วค่ะพี่อุตส่าห์แบ่งให้1 ลูกนะคะ
เอาไนกี้มาอีกแล้ว
ไนกี้อีกแล้วอุ้ยจอแดน จอแดน ไนกี้โอ้พระเจ้าคุณพระคุณพระ ทุกคนดิสนีย์อีอ้วนอยากได้อ่ะ
มึงก็ขอซื้อพี่ทิติมาดิ
พี่ทิติมาอยากได้อ่ะ
พี่ทิติมาขายมันไปเลย500
โอ๊ย <laughs> หลอกล่อลูกค้าไม่ให้สำเร็จเลยช่วงนี้ ขอเอฟลูกค้าแบบไม่สำเร็จเลยนะคะ บอกแล้วว่างานสวยแล้วให้ติดตามไว้นะคะพี่ทิติมาเขาเหมาหมดเลย3ลูกแล้วก็พี่นงรัก1ลูกนะคะแล้วก็พี่อมตะ1ลูกหมดพอดีเลยอ่ะ
พี่อวันรอก่อนนะเดี๋ยวหามาให้
พี่อม รวันพี่อุตส่าห์รอก่อนนะคะและพี่ๆท่านอื่นด้วยค่ะ เอา cotton Retex อะไร cotton Retex cotton เบล Retex คุณวินรอจะเอาเยอะ
พี่ลงเมื่อเช้าแล้วพี่บอกว่าพี่จะส่งอีก5 ลูกไง
เอามาที่ลูกหนึ่ง
เออ
ป้าย Retex สีขาวอะครับ Retex อะ
เดี๋ยว
Converse ตัวนี้แบบเป็นเสื้อเนี่ยเหมือนแบบมัดยกเอ้ย เรียกว่าอะไรวะสีฟอกเหรอผ้ากัดหรืออะไรอ่ะพี่
ผ้ากัดเหรอ
เอากับ
โอ้ดูดิสวยมากเลยอ่ะ Converse
เนี่ย โอ้ย
อ้าว อะไรอะโฮเดนเหรอโฮเดน
เอามอสซิโม
เล็กซิ่งครีมเหรอ
มาอีกแล้วป้ายมาเลย
โอ้โหโอ้โห
วิธีไบเกอร์
ลูกละ 4,900 ค่ะพี่ศิวนาตอนนี้หมดแล้วนะคะ
ไบเกอร์นั่งป้อนนมลูก
ที่ไบเกอร์เนี่ยแหละ
biker วิธี biker พ่อลูกอ่อน
ไบเกอร์ของจริง
นั่งป้อนนมลูกเหรอ
Yes yes
มืดขนาดนั้นนะอ่ะ
สีมันพุ่งมา
เอาเหรอ
เออ
คนรอเยอะมากค่ะต้นค้าไทยอ่ะ
พิงพิง
โอ้โหจ้า
เก็บไว้ดิเก็บไว้โชว์ตอนปิดดิ
โอ้โชว์ไปเลยของนี้
โอ้โห พี่ทิติมา
ช้าง
พี่ทิติมาสุดยอด
ว่าตัวนี้สับ
ช้างช้าง
แม่มึงเห็นก็เมาแล้ว
แม่บอก แม่สักสายนี้แม่เกิดมาเพื่อสิ่งนี้
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้
อ้าวเหรอ อ้าวแม่นเหรอ
ใจเย็นใจเย็นแม่ผัว มอซิโม โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เอาไว้
เก็บไว้เก็บไว้โชว์
ฟ้าแชท
เอาพี่สิงห์เลยอ่ะ
โฮเล่อีกแล้วโฮเล่
โดเล่ไม่เคย
โอ้โห เก็บไว้อวดลูกค้าทีหลัง
อ้าวพี่สิงห์ก็มา
โอ้ยสวยตัวนี้ป้ายมันเลอป้ายหลังเลย
ผ้ากัดผ้ากัด
เออ จัดไป
ป้ายมาวาง
ไม่ใช่แค่นี้นะด้านหลังก็
โอ้โหอาดิดาสดอกด้วยจ้าคุณขา บอกแล้วว่าใครติดตามไลฟ์สดแค่ดีๆนะคะจะได้ไม่พลาดรีวิวใหม่แคปหน้าจอเลยเสื้อยืดเอ้ยไม่ใช่ เสื้อกล้ามผู้ชายนะคะเมกา
ชายหญิงได้
4,900 บาทเท่านั้นผู้หญิงก็ใส่ได้แบบเท่ๆแล้วก็เกงขาสั้นข้างในนะคะกี่ตัวแล้วครับนับต่อเลยครับ
อันนี้ได้เท่าไหร่แล้วในกระสอบอ่ะ ฮะ
ไอ้นี่แล้วอ่ะ
อะไรนะ นับอยู่นะคะทุกคนเดี๋ยวค่ะกำลังนับอยู่ <laughs> ติ๊ก
ไปเต้นละ
อุ้ยสงสารแฟดที่เขาต้องเห็นอะไรแบบนี้
เท่าไหร่แล้ว250แล้วในกระสอบอ่ะ
ในกระสอบ250แล้วจ้ะ ค่าส่งประมาณ200ค่ะพี่ณัฐพลแต่ตอนนี้หมดแล้วนะคะมี5ลูกลูกค้าเอฟหมดแล้ว ตึ๊ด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  เฮ้ยเดี๋ยวรถเขาบุบด้วย
ผมสี
ที่กูจะไปอัดกับมึงอ่ะ
ขามึงหรือคากิวะ
มันกระโดดอย่างนี้จริงพี่เจนเพลงเนี้ย แล้วมันก็กระโดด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 ไป
เข้าประตูเข้าประตู
โอ้เจนนุ่นบูซะเลย
ยังไม่หมดจริง
กี่ตัว
ฮะ
305 ตัว
305 ตัว
ประมาณ 300 เอา
เฉลี่ยไปเลยประมาณ 300ตัวบวกลบนะคะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ